พบกับบทวิเคราะห์บอลประจำวัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ทีเด็ดกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เบรชชา พบกับโรม่า ลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เบรชชาเจ้าถิ่น ทีมอันดับที่ 19 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 1 เกม เสมอ 2 และแพ้ไปอีก 3 เกม ยิงได้ 7 ประตูและเสีย 14 ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือน โรม่า ทีมอันดับที่ 5 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 3 เกม และแพ้อีก 3 เกม ยิงได้ 9 ประตูและเสีย 11 ประตู ราคาเปิดมาที่โรม่าต่อ 1 ลูก โรม่ามีการเปลี่ยนทีมเยอะ แต่ขุมกำลังก็ยังดูแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามผลงานภาพรวม ทีมไม่ค่อยดีแม้ว่าเกมล่าสุดจะเฉือนปรามามาได้ อาจจะเป็นเพราะทีมแทบหมดลุ้นในการแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีก นักเตะเลยมีแรงจูงใจไม่มากเท่าที่ควร ไม่เหมือนเบรชาที่หลังๆเล่นดี รูปเกมดีนักเตะสู้ พวกเขายังต้องการทุกแต้มที่เหลือเพื่อลุ้นหนีตกชั้น นัดนี้เล่นในรังด้วย เชื่อว่าสู้เต็มที่และไม่น่าแพ้ สกอร์ที่คาด 2-2 ฟันธง เบรชา ความมั่นใจ 9 เต็ม 10 คู่ที่ 2 ทีเด็ดลาลิก้าสเปน โอซาซูน่าพบกับเซลตาบิโก ลงสนามเวลา 4 ทุ่ม โอซาซูน่าเจ้าบ้าน ทีมอันดับที่ 11 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้ 3 เกม เสมอ 1 และแพ้อีก 2 เกม ยิงได้ 5 ประตูและเสีย 6 ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือนเซลตาบิโก ทีมอันดับที่ 16 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 เกม เสมอ 3 และแพ้ไปอีก 1 เกม ยิงได้ 12 ประตูและเสีย 9 ประตู ราคาเปิดมาที่เซลตาบิโกต่อเสมอ ผลงานไม่ค่อยโอเคพอๆกันโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกที่ฝืดเคืองสุดๆ แต่ถ้ามองภาพรวมโอซาซูน่าดูดีกว่าในเรื่องเกมรับ ดังนั้นมองว่านี่มีโอกาสออกหน้าเสมอสูง แต่ถ้าต้องเลือกเชียร์สักทีมน่าวัดไปที่เซลตาบิโกมากกว่า เพราะเจ้าถิ่นตัวหลักๆ เจ็บเพียบ ดูแล้วส่งผลหนักแน่ สกอร์ที่คาด 0-1 ฟันธง เซลตาบิโก ความมั่นใจ 9 เต็ม 10 ทีเด็ดลาลิก้าสเปน เรอัลบายาโดลิดพบกับบาร์เซโลนา ลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เรอัลบายาโดลิดเจ้าบ้านทีมอันดับที่ 14 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 1 เกมเสมอ 3 และแพ้ไปอีก 2 เกม ยิงได้ 4 ประตูและเสีย 5 ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือนบาร์เซโลนาทีมอันดับที่ 2 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดเลยแม้แต่เกมเดียวเป็นการชนะไป 3 และเสมออีก 3 ยิงได้ 10 ประตูและเสีย 5 ประตู ราคาเปิดมาที่บาร์เซโลนาต่อลูกครึ่ง บาร์ซ่าช่วงหลังเกมรุกไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์แต่ก็พอเอาตัวรอดไปได้วันนี้ต้องไปเยือนกับทีมที่เกมรับดีอย่างบายาโดริดดูแล้วเป็นงานที่หนักใช้ได้คิดว่าชนะแหละแต่สกอร์น่าจะแค่เฉือนเท่านั้นไม่น่ายิงขาดสกอร์ที่คาด 0-1 ฟันธงบาร์เซโลนาความมั่นใจ 9 เต็ม 10 ทั้งหมดนี้เป็นเพียงทัศนะส่วนตัวประกอบการตัดสินใจและตอนนี้เพื่อนๆสามารถแอดขอเข้ากลุ่ม VIP ได้แล้วค่ะอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะขอให้แฟนบอลทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขค่ะ